<laughs> โอเค นี่คือคลิปวันที่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบหก แล้วนะคะ คือเราไม่ได้ออกไปไหนเลยเว้ย นอกจากไปดูหนังตอนประมาณห้าโมงเย็นแล้วก็กลับ เออ แล้วก็มานอนดูพลุที่ข้างบ้านเขาจุด แล้วก็ดูออนไลน์นิดหน่อย แล้วก็แต่งรูปแต่งคลิปอะไรของตัวเองไปนะคะ ก็คือไม่ได้มีปาร์ตี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษ วันนี้วันที่หนึ่งก็ยังคงหยุดปีใหม่อยู่ แค่รู้สึกว่าหิวข้าวก็เลยสั่งอะไรมากิน อ่ะ นี่ก็น่าจะเห็นกล่องแล้ว จังหวะที่เรากำลังจะบีบซอสใส่พิซซ่า เราเราไม่ได้โลกสวยนะเว้ยแต่อยู่ดีเราก็แวบขึ้นมาว่า แค่นี้เปล่าวะความสุขอะ คือเวลาแค่แบบหิวก็ได้กิน ง่วงก็ได้มีที่นอนนุ่มๆนอน ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็ก็มีบ้านให้อยู่อะไรอย่างเงี้ย คือคำว่าบ้านสำหรับเราคือที่อยู่อาศัยที่เราใช้เป็นที่หลับนอน หรือบางคนอาจจะบอกว่าบ้านคือบ้านที่มีครอบครัวมีคนที่รักหรืออะไรเงี้ย อันอันนั้นมันก็ได้เราไม่ได้เถียงตรงนั้นนะคะ แต่บ้านสำหรับเราคือ ที่ที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกอบอุ่น นอนหลับ กินอิ่มนอนหลับอะไรเงี้ย คือมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับสำหรับเราแล้วนะนะตอนเนี้ยนะ กินอิ่มนอนหลับอะเวลาเราไปเจอปัญหาข้างนอกมาอะไรเงี้ย การนอนหลับพักผ่อน การได้กินของอร่อย การเนี่ยได้ออกกำลังกาย ได้ทำอะไรที่ชอบ พักผ่อนผ่อนคลาย แค่นั้นอะเราว่าความสุข จริง ๆ มันตกผลึกอีกแล้วแก <laughs> ตกผลึกเก่ง โอเค อันนี้มันเป็นพิซซ่าว่าด้วยเรื่องของกินเนาะ มันเป็นพิซซ่าที่มันเป็นช่วงเขาทำแค่ช่วงปีใหม่นะ แบบนี้เธอ ขอบเป็นแป้งแบบขวดซองอะเออแล้วก็มีไส้กรอกด้วยอะแกมันดี มันฉันหิวมากตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย แล้วดูเวลานะคะ จะบ่ายสามเธอ อันนี้เป็นซอสไข่กุ้งมาโย โอเค <laughs> เมื่อกี้พูดเยอะไปหน่อยนะคะ คลิปมันตัดมาถ่ายเพิ่มนิดนึงนะคะกำลังจะกินแล้วคลิปตัด เมื่อกี้กินไปแล้วหนึ่งชิ้น มันดีมากแก ดีแบบ แก คือคนแบบกำลังหิวหิวอะเข้าใจปะจริง เรากินเมื่อกี้เราไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าก็กินน้อยๆแล้วกัน เราว่ามันมันติดหวานไปนิดนึงอะค่ะ อุ้ย <laughs> อืมดีมากๆเลยอะว่าหิวมากๆไงมื้อแรกของวันเลยนะคะเนี่ย แล้วปีใหม่ ทุกคนโอเคไหม คือถ้าใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะ เราอยากส่งความสุขให้ทุกคนนะว่าอยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อ บางทีเรายังไม่ต้องโฟกัสเรื่องใหญ่ๆจนเกินไปนะคะ ให้โฟกัสเรื่องเล็กๆ ในแต่ละวันในช่วงชีวิตช่วงอะแค่ตอนเช้าแต่ตื่นมาแล้วรู้ว่าแบบอยากไปทำอะไร อยากกินอะไร หรืออยากไปเจอใครแค่นั้นอะทำให้ได้แค่ตรงนั้นก่อน แล้วเก็บความสุขในการที่เราแบบทำได้นะตรงนั้นอะเราจะรู้ว่า เอ๊ะ ความสุขมันอยู่ใกล้แค่นี้เองนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเรื่องใหญ่ๆอะเราก็ค่อยๆเดินทางไปให้ถึง ด้วยการทำทุกวันให้ดีๆ เพื่อแบบเป็นแรงใจเป็นแบบแรง move อะ ถ้าเราเจอเรื่องดีๆทุกวันอะเราก็จะมีแรง move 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 ไปทุกวันทุกวันเพื่อให้ถึงเป้าใหญ่ๆ ให้ได้สักวันอะค่ะ เราเรารู้สึกอย่างนั้นนะ enjoy <laughs> อืม จริงๆนอกจากพิซซ่าแล้ว เราสั่งอันนี้มากินด้วยส้มตำปูปลาร้านะคะเอามาตัดเลี่ยนเธอ ไม่ได้ชิมเลย เราสั่งเผ็ดน้อยนะคะ เพราะว่าเรากินเผ็ดไม่เก่ง กลัวจะแบบน้ำหูน้ำตาไหลอะไรเงี้ยปลาร้าได้ ไงมั่วซั่วไปหมด แล้วกินพิซซ่าต่อ <laughs> เอ่อ ขอส่งท้ายว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีตลอดไป คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังในทุกๆอย่าง ที่อยากจะเป็น อยากจะมี อยากจะทำ อยากจะเจอ <coughs> อยากจะมี อยากจะเป็น อยากจะทำ อยากจะเจอนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดที่หวัง ทุกสิ่งอย่าง ใครอยากรวยขอให้รวย ใครอยากสวยขอให้สวย ใครอยากหล่อขอให้หล่อ ใครอยากก้าวหน้าหน้าที่การงาน ขอให้ได้เลื่อนขั้นนะคะ ใครอยากได้บ้านขอให้ได้ อยากได้รถขอให้ได้ อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเลย ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างที่หวังที่ตั้งใจนะคะ ขอบคุณที่ที่ดูกันจนถึงตอนนี้ คุณอาจจะไม่ได้ติดตามเราก็ได้ หรือ หรืออาจจะแค่ผ่านมาอะไรเงี้ย ก็ขออวยพรนะคะอวยพรให้เจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีตลอดไปตลอดกาลเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Happy New Year สองพันยี่สิบหก โอเค บ๊ายบายค่ะ